ข่าวแรกวันนี้ค่ะทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเร่งเดินหน้าสร้างถนนเลียบแนวชายแดนเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความมั่นคง หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้ดำเนินการเร่งด่วนในการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตรเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดอธิปไตยของประเทศพร้อมทั้งแก้ไขลักษณะภูมิประเทศรูปตัวยูให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการจัดตั้งกองอำนวยการควบคุมการปฏิบัติและในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างถนน ปัจจุบันสามารถดำเนินงานแล้วเสร็จเป็นระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จากเป้าหมายรวม สิบห้า กิโลเมตร คงเหลืออีก สิบสองจุดสาม กิโลเมตร การก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนในครั้งนี้ถือเป็นมาตรการสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง ป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย รวมถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนของกองทัพเรือในพื้นที่รับผิดชอบ ขณะที่ขณะที่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบหก ได้จัดเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษให้กับกำลังพลของหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันอธิปไตย และได้กล่าวให้กำลังพลปกป้องสามเสาหลักของเราไว้ คือชาติศาสนา พระมหากษัตริย์เสาหลักทั้งสามนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงอยู่ของความเป็นชาติไทย และเป็นแหล่งรวมจิตใจที่ทำให้คนในชาติเกิดความสามัคคี ความรักชาติ และความภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ